วันที่ 28 ครับ เจอพายุมาดินชุ่มเลยนะครับ ต้นไม้ก็เขียวงอกงามดี ปีนี้ฝนมาเรื่อยๆ แดดไม่แรงมาก ต้นไม้พอทนไหวครับ ปลูกไม้ป่า เพื่อสร้างความร่มเย็น ชุ่มชื้น มีกฐินเทพานำร่องครับ กฐินเทพาและอีซึก นำร่องครับ ทนแล้งดีครับ แต่ว่าฝนตกหนัก น้ำก็ยังไม่เต็มบ่อนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำในบ่อนะครับ อันนี้ ต้นสักครับ ปล่อย ขึ้นเองธรรมชาติครับ แต่ว่าเราต้องตัดตอ ให้แตกตอใหม่นะครับ อันนี้แนะนำเลยครับ ต้นอีซึก หรือต้นพฤกษ์ครับ ไม้โตเร็วครับ ทนแล้งมากครับ แนะนำเลยครับ ปลูก นำร่องได้เลยครับ ปลูกอีซึก กับกฐินเทพานะครับ ไม้โตเร็ว เน้นได้ไม้ใช้ไวนะครับ ไม้ผลก็ ช่วง 3 หรือ 4 ปีแรกอาจจะได้ ทานนะครับ แต่ถ้า ไม่มี แดดแล้วไม่ได้แดด ต้นไม้ป่าโตขึ้นก็จะไม่ได้ผลนะครับ ก็ถ้าจะปลูกก็วางแผนนะครับ ไม้ผลร่วมไม้ป่า น้ำในบ่อครับ ยังไม่ได้เม็ดเลยครับ ปีที่ผ่านมาก็ ปล่อยปลาครับ แต่ว่าผลลัพธ์คือ โดนขโมยหมดครับ สู้ๆต่อไปครับ ถ้าปีนี้จะปล่อยปลาก็คงต้อง โยนกิ่งไม้ไปครับ จะไม่ได้โดนขโมย ต้องทำใจครับ นี่เข้าเดือน6แล้วนะครับ ก็เริ่มมีความเขียวชอุ่มบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ ต้น พฤกษ์อีซึกนะครับ ทนแล้งมากนะครับ แนะนำเลย ทนแล้งมากๆ ได้ฝนก็แตกยอดใหม่เขียวเลยครับ ถ้าจุดที่มีความชื้นดีก็จะโตไวครับ แต่ถ้าดินไม่ดีก็อาจจะโตช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าข้อดีคือทนแล้งมากครับ ยอดอ่อนนิยมไปทำแกงต้มนะครับ ลวกจิ้ม เห็นว่าอะไรนะ ต้มกะทิ ใครเคยทานก็ บอกว่าอร่อยนะครับ พื้นที่ว่างก็ช่วง 2-3-4 ปีแรกนะครับ ก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ ปลูกผสมผสานไปนะครับ ช่วงที่ยังมีแดดได้แดดนะครับ ก็ปลูกผสมผสานไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ปลูกป่าลด ภาวะโลกร้อนนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ